สวัสดีครับ ผมเอนะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายภาพนะครับ เราจะไปที่สวนเบญจกิตินะครับ ซึ่งเรานัดนางแบบไว้นะครับ จะเป็นใครเดี๋ยวมาดูกันครับ เย้และนี่ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สวนป่าเบญจกิติอยู่กับนางแบบสาวสวยของเรา นั่นก็คือน้อง
แอปเปิ้ลจ้า
แอป เปิ้ลโอ้โห
ทำไมเสียงสองคะ
เสียงสอง <laughs> นี่นะครับ โอ้โห มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ
ไกลมากๆนะครับ
บินตรงมาหาครูเอเลย
ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ที่ ทักมานะครับ โอ้โห เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ
ไม่ได้เจอนานคิดถึงค่ะ
วันนี้ โอเค เดี๋ยวภาพจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยววันนี้ มาดูภาพครับ แนวภาพ สวยๆ แบบ ลักษณะของสวนป่าเบญจกิติ นะครับ ซึ่งเมื่อคืน ฝนตกนะครับ แล้วก็วันนี้โอ้โหแดดเลยนะฮะ อากาศก็สดใสนะครับ
เป็นใจค่ะ
เป็นใจด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าภาพจะเป็นไง ไปชมกันครับ นี่บรรยากาศนะครับ สดใสมากเลย โอเค อันนี้จะเป็นมุมทางม้าลายนะครับ เดี๋ยวเราจะให้เดินแบบ ข้ามทางม้าลายนะครับ สวยๆนะฮะ โอเค พร้อมจ้ะ 1 2 เดิน เลิศครับผม โอเคเลยครับ นี่นะฮะ ก็จะเป็น สะพานนะครับ โอเค สะพานสวนเบญจกิติ ลองมาดูมุมนี้ครับ ภาพจะเป็นยังไง อ่ะ มาดูกันครับ ปึ๊บ ตรงกลางแบบนี้เลยนะ โอเค ได้จ้ะ 1 2 3 สวย ไม่ 1 1 2 3 เปลี่ยนท่าไป มาจะ 1 2 3 ปึ๊บ โอเค โอเค ตรงนี้แสงดีนะครับ อ่ะ มา ขอแบบครึ่งตัวก่อนนะครับ 1 2 3 สวยงาม ครับ 1 1 2 3 ปึ๊บ โอเค 1 2 3 ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ขอเต็มตัว มา โอเค 1 2 3เป็นไงบ้างฮะ เป็นไงบ้างฮะ
สุดยอดค่ะไม่เหนื่อยเลย
สุดยอดครับ
เหมือนมาออกกำลังกายนิดนึงค่ะ
เหมือนออก นิดนึงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับสวนเบญจกิติโอ
สภาพก่อน้มากับสภาพตอนกลับค่ะ
ก็ต้องบอกว่า
ยังสวยเหมือนเดิม
สวยเหมือนเดิมโอ้ใช่เลยนะฮะ
<laughs> คนอะไรชมตัวเอง
ก็สวยจริงๆนะครับโอเค ต้องบอกว่าน้องเปิ้ลมีผลงาน ให้ชมแบบ
ผลงาน
หลากหลายมากๆนะครับ
ติดตามกันนะคะ
ช่อง
ติดตามใน TikTok ก่อนตอนนี้ IG ก่อนค่ะ appleee_ple ค่ะ
ไปติดตามกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ามีสิ่งที่
คุณเอต้องเอาขึ้นก่อนนะขึ้นก่อนนะด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้เลยนะฮะโอเค
โอเคปะ ใช่
ทุกคนก็ไป ให้กำลังใจรับชมแล้วก็กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมเอ DAONUEA Channel ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมสวัสดีครับ